สบายดีพี่น้องสบายดี ไปมื้อนี้ก็พาพี่น้อง ไปเลาะป่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเห็นเขา หาเห็ดเก็บเห็ดได้ยังได้จนยังออกอยู่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยเห็นเขาได้ เนาะมื้อนี้ก็ไปพากันไปเลาะป่าเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องไปเลาะป่ามันก่อน ว่าสิได้บ่หรือใดเนาะ ไปพี่น้องไปไปนำกันเลย ไปเนาะพี่น้องนี่อุปกรณ์ทางกันไป เนาะเห็นจิล้อขุดจิล้อเลยพี่น้อง ไปไปนำกันเนาะเห็นเนาะ พุ่นเลย เข้าป่าไปลงเบิ่ง โอ้นี่พี่น้องนี่นี่นี่เห็นเลยนี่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  เห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่ เห็นละโงกพี่น้องเลย โอ้กำลังกำลังบานพี่น้องเลย อืมเอาเสียบขุดเอา อืม โอ้ อ้าวไปครับไปต่อพี่น้องนี่ ก็ได้สองดอกเนาะ ไปเลาะต่อเลยพี่น้องเลย นั่นแหละ ไปไปหาเห็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเนาะพี่น้องเลาะไปทางพุ่นแหละ พุ่นแหละพุ่นแหละ อืมเห็นเลยพี่น้องเลยเห็ดเห็ดเป็นอะไร เป็นเห็ดปวกบ่ หาเบิ่งหมู่อีกเท่านี้ก่อน เนาะพี่น้อง เห็ดเป็นอย่างไรนี่ เบิ่งนะพี่น้อง อืม สามสี่ดอก อืมเห็นอีกดอกนึงนะพี่น้อง จะเห็ดเป็นอย่างไร ไปไปเลาะนำกันพี่เลยพี่น้องเลย เลาะเข้าพี่ละ อ่ามาหอดพี่แล้วพี่น้องพี่น้อง เลาะไปตามโคกนี่เลยพี่น้องเลย พ่อปันก็ยังไม่เคยมาพี่จากเธอเลย ไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะป่านกันพี่น้องเอ้ย เห็นเขา หาปะคือว่าได้เลย ตอนเสาๆนะ เลาะๆหาเบิ่งเห็นอยู่มันแต่มันบ่ถึกหมู่มันหลายพี่น้องเอ้ย หาออกอยู่เฮ็ดก็ได้ แต่บ่ถึกหมู่มันหลายซื่อเนาะ ไปหาเลาะนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อืมนี่เห็นดอกนึงเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ อืม นี่พี่น้อง สามสี่ดอกแล้ว ไปน้องพี่น้องเนาะเลาะไปทำกันโอ้ละ หาเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปน้องพี่น้องเนาะ เข้าป่าดิบๆพี่น้องเลย ไปไปทำกันไปแหละ โอ้นี่พี่น้องเห็นนี่แล้วนี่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  นี่นี่นี่ โอ้กำลังจูบเลยตัวนี้ โอ้ กำลังจูบเลยครับ อืม ได้บ่หลายพี่น้องเลย อืมเห็ด เห็ดน้อยๆอันนี้พี่น้อง ไปเลาะกันนี่เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นแหละเลาะพุ่นแหละ ไปเนาะพี่น้องเลาะนำกันพี่น้องเอ้ย แหละเข้าไปแหละ อ่านี่พี่น้องนี่เห็นเลยนี่พี่น้อง นี่ดอกนึงนี่ โอ้กำลังงามพี่น้องเลย นี่พี่น้อง เห็ดยังอันนี้เห็ดงูคือกันหมดเลย นี่พี่น้อง อ่าพี่น้องเห็นแล้วนี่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  ดอกนึงนี่นี่ ไปเราก็ไปหาเลาะกันพี่น้องเลาะพุ่นละเลาะพุ่นละ โอ้ยไปพุ่นละ เดี๋ยวน้องพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่พี่น้องเห็นนี่นี่ นี่นี่พี่น้องนี่ นี่นี่นี่ ไปเนาะพี่น้อง บ่ได้เลาะไปแล้วกันแหละ บ่ได้ไป นี่พี่น้องนี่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  ลองดูพี่น้องเลยนี่ โอ้ มันมันมัน งานนี่เนาะพี่น้อง ได้น้อยนึงพี่น้องเอ้ย ได้บ่หลาย อ้าวคลิปนี้ก็ พาพี่น้องไปเลาะป่าเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องหา เลาะเก็บเห็ดเก็บหยังเนาะก็ได้บ่หลายคือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอมกขอบใจหลายที่เป็นกำลังกำลังใจให้พ่อปันพี่น้องเด้อ ทุกเมนทุกแซ่เนาะทุกกำลังใจ อ้าวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย